ก็เมื่อ ผึ้งสำรวจ เข้ามาสำรวจแล้วก็ปลา เอาหมูมันมาพอหรือมากู่มาพอขนาดแล้วก็บินเข้าบินออก สงสัยจะเปิ้งใจอยู่ ก็มีการมาดูก่อน มาดูว่าที่อยู่อาศัยจะปลอดภัยก็ มี ที่พอจะสร้างห้างได้ก็ โอ้วินาทีที่ผึ้งเข้าโพรงอะ เอาแปลงโพรงไว้ผึ้งมาเข้า โอ้ เข้าขนาดเนอะ โพรงใหญ่ พอล้ออ่ะกูกันเข้าเลย มาแล้วเนอะมาแล้วเนอะ ผึ้งมาเข้าโพรงผึ้งมาเข้าโพรง โอ้โหสวัสดีท่านชมทุกท่านทุกคน วันนี้ลุงวัดได้ปลาทำชมมาดู ผึ้งกำลังจะมาเสาะหาโพรง ข้างๆของรถของลุงวัด ลุงวัดตั้งโพรงผึ้งไว้ ข้างๆของรถ ตอนนี้ผึ้งมาสำรวจพอละ ก็บอกว่าสองสามโพรงนี่มันจะเปิงใจโพรงใด เดี๋ยวจะมารอพอกันถ้าพอกันก่อน ว่า ผึ้งมันจะชอบกว่าโพรงนี้ มีโพรงนี่แล้วก็มี แหมโพรงหนึ่ง เป็นโพรงใหม่เก่าๆที่วัด ตั้งหล่อไว้ เดี๋ยวเขามาลุ่นพอกันเนาะหัว ผึ้งจะชอบโพรงใด ก็เมื่อ ผึ้งสำรวจ เข้ามาสำรวจแล้วก็ปลา เอาหมูมันมาพอหรือมากู่มาพอขนาดแล้ว บินเข้าบินออก สงสัยจะเปิ้งใจอยู่ ก็มีการมาดูก่อน มาดูว่าที่อยู่อาศัยจะปลอดภัยก็ มี ที่พอจะสร้างห้างได้ก็ ก็บอกว่ามันจะเปิงใจก็แต่เป็นโพรงเก่าตีปีที่แล้ว ผึ้งก็เข้าเหมือนกัน ผมว่าก่อน ตั้งวันนี้จัดเมินละ เดี๋ยวสักกำหากว่าผึ้งเปิงใจ แล้วผึ้งสนใจที่จะเข้าโพรงก็เดี๋ยวคงจะ ปานางพญา เข้ามาละ สักกำคงจะ ได้ลุ่นนางพญาเข้ามา ก็บอกว่าจะมาทางทิศทางใด ก็เดี๋ยวคงจะรอพอก่อน เดี๋ยวเขาจะยกกระสอบ อาทานดินวัดไว้ใกล้ๆนี่ออกก่อน กับตำบลมันวัดเอาแผ่นสังกะสี คุมไว้เมื่อให้ฝนตกใส่มันแต่ก็ยังดีที่มันอยู่ในห่ม ก็ยังอยู่ในห่มอยู่ ลุงวัดแปลงไว้ในห่ม พวกนี้จะมีการสนใจนักเหลือ บินเข้าบินออกสนใจนักเหลือ เอาวอดูว่า ผึ้ง มาสำรวจนักขนาด โพรงนี่แบบเตาใดเตี่ย โพรงนี่ก็สำรวจเหมือนกันแต่ว่ามันได้โม้ขี้ควายมัน โพรงนี่รู้ว่ามันได้โม้ขี้ควายมันเตี่ย มันเข้ามาสำรวจอยู่ แต่คงจะเปิงใจอยู่อันใดอันหนึ่งเนาะ โพรงใดโพรงหนึ่งอันนี้เขามาท่ารุ่นนะกำหนึ่ง ลองมารุ่นพร้อมกำเมื่อเวลาผ่านไปสักกำ ก่อนให้ซื้อว่าผึ้ง ก็จะมาละ มาเข้าเอาโกนของลุงวัดละ ผึ้งจะมาละ ได้ยินเสียงมาทางบนแล้วครับ เนี่ยผึ้งมาทางบนละ ผึ้งมาทางบนผึ้งที่สำรวจแล้วก็จะมา มาดู แล้วก็จะมาเข้าโพรงที่มัน สำรวจไว้ นะฮะ เริ่มมาละเริ่มมาละ เสียงผึ้งจะดังมาเรื่อยๆแล้วครับ เสียงผึ้งจะดังมาเรื่อยๆมาละ อันนี้คือ ผึ้งที่มาละ จะเข้ามาทยอยทยอยเข้ามาก่อน เป็นหมูใหญ่เหมือนกันผึ้งงานหนักเหมือนกัน เขาจะพยายามนิ่มๆแล้วก็ เขาจะดูว่านางพญาแล้วก็ อันนี้เข้าโพรงละ นี่ว่าจะถ่ายใกล้ให้มันใกล้ที่สุดนะครับ อ่าเริ่มเข้ามาแล้วครับ เริ่มเข้าละ อ่านี่เป็นวินาที อาทิผึ้งเข้าโพรง ตื่นตาตื่นใจขนาด แม่มันก็รักอยู่ อ่าผึ้งทุกตัวที่มา ก็พยายามจะกูเข้าโพรงก่อน เอาอย่างนี้เสียงผึ้งบินเต็มไปหมดนะครับ อันนี้คือผึ้งทั้งหมดเลย ผึ้งงานเข้าหมดเลยจะทำให้เราเป็นผึ้งที่โพรงใหญ่ขนาด หมูใหญ่ขนาด นักขนาดเลย เริ่มทยอย เข้ามาเรื่อยๆ นางพญาก็คงจะเข้าไปละ เมื่อนางพญาเข้าไปแล้วผึ้งงานก็จะ เข้าไปตัว ก็เป็นการแปลงโพรงเพื่อผึ้งอยู่ โดยที่เขาไม่ต้องย่าอย่างเลย แต่แต่เขาทำโพรงของมัน อย่างโพรงของลุงวัดนี่โพรงใหม่จาก เป็นโพรงใหม่แล้วลุงวัดเอามา แปลงเสริมให้หน่อยจีหูของมันแล้วก็ ข้างบนก็ เอาโม่ด้วย ขี้ควาย เอาไม้มาแปลงที่เกาะที่มันแปลงสร้างหางข้างบนแล้วก็ เอาขี้ควายเข้าโมะ นักขนาดนักขนาด โอ้นักแตะนักแตะ โอ้หางใหญ่เนอะนี่นะเนาะ เป็นโพรงใหญ่เหมือนกัน โอ้ ผึ้งเข้าโพรงจ้ะ โอ้ ดูกันเข้าโพรงขนาด ผึ้งงานกันนักเสียงกันดังขนาด โอ้วินาทีที่ผึ้งเข้าโพรงจ้ะ เอาแปลงโพรงไว้ผึ้งมาเข้า โอ้ เข้าขนาดเนอะ เอาโพรงใหญ่ มาล้อด่ะเอากูกันเข้าเลย มาแล้วเนอะมาแล้วเนอะ ผึ้งมาเข้าโพรงผึ้งมาเข้าโพรง อ่าตรงบนนี่เขาหันตรงบนนี่เป็นแม่ อ่าผึ้งงานทั้งหมดเลยครับ บินมาเข้าโพรง นักขนาด เขาบ่สามารถจะนับหรือประเมินได้ว่ามันนักขนาดไหนเนี่ยคงจะหลายร้อยหลายพันตัวเหมือนกัน ดู ที่มันเข้าบัตตันเนี่ย มันเริ่มเข้าละ การเลี้ยงผึ้งโพรง หรือว่าการแปลงโพรงให้ผึ้งอยู่ ถ้าเรา แปลงถูกใจผึ้งหรือว่าแปลงโพรงที่มันดี มีความมั่นคงแข็งแรงแล้วก็ผึ้งชอบ ผึ้งก็จะมาอยู่ทุกปีทุกปีเมื่อเขาได้เก็บน้ำผึ้ง แล้วก็เป็นแพร่ ขยายพันธุ์ผึ้งแหมต่อไป ซึ่งช่วงนี้เนี่ยเขาจะมาเก็บน้ำผึ้งมัน ช่วงนี้เดี๋ยวหน้าฝนมาละ เดือนมิถุนายนละ เราก็อย่าปล่อยมัน คือมันขยายพันธุ์สร้างนางพญาต่อไปแหม นักแตะแต่เอา เพิ่งทางนี้นักแตะ อืม เนี่ยพอผึ้งเนี่ยผึ้งเข้าโพรงวัดนี่อยู่อีกอะ ผึ้งเข้าโพรงวัดนี่ เข้าไปละเข้าไปละ เราก็อย่าปล่อยมันเข้าไปสงบสักกำ จากนั้นผึ้งก็จะออก เสาะหากิน วิธีการวางโพรงผึ้งหรือว่า โกนผึ้งเขาก็จะวางไว้ให้มันตีมันโล่งๆเห็นหน่อย มันมีตีบินเข้าบินออก อย่างของว่านี่ข้างของรถว่านี่มัน ก็จะมี ช่องที่หน้าบ้านนี่บินเข้าบินออกได้บินไปหากิน แต่ที่สำคัญก็คือมันอยู่ในห่มของวัดนี่อยู่ในห่ม อยู่ในชายคาอยู่เหมือนกัน ช่วงนี้หน้าฝนผึ้งมันจะ เอามัน ที่มันปลอดภัยว่าให้ฝนตกใส่ แบบนี้ก็ผึ้งก็ชอบอยู่ เขาก็จะปล่อยมันไว้กันเนาะ ปล่อยมันไว้ ให้มัน สร้างนางพญาต่อไปเลยว่าพวกละ ถ้าหากว่าช่วงช่วง ช่วงก่อนสงกรานต์หรือว่าก่อนเมษาปีหน้าถ้าว่ามันยังอยู่อยู่ มันยังมีในโพรงนี่อยู่เขาก็จะเก็บน้ำหวานมัน โอ้ใหญ่แตะใหญ่แตะ ก็เมื่อผึ้งเข้าเรียบร้อยละ ว่าก็จะปล่อยไปก่อนเนอะเนาะเอาจะปล่อยมัน หากินไป หมายความว่าใน บ้านบริเวณนี้เข้ามาสองสามโพรงแล้ววันก่อนก็เข้าโพรงต้นบะไฟ วันนี้เข้าโพรง บริเวณนี้แฮม แล้วก็เอาโพรงนี่หน้าบ้านนี่แต่เอาอยู่ละ สำหรับโพรงนี่มีมีผึ้งละ เอาโพรงนี่มาอยู่เรียบร้อยละแต่แม่มันบอกพอรักแต่ใด เดี๋ยวหาวันหน้าลุงวัดเก็บน้ำผึ้งเดี๋ยวว่า มัน มีความคืบหน้าอย่างใดเดี๋ยวว่าจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมรับชมกันแห่งกรรม สำหรับคลิปนี้ลุงวัดก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมจัดนักจัดลาย ที่ติดตามรับชมในช่องของวัดเกิดเมินมาโดยตลอด ก็ยังได้อีกดีขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงวัดตัว ลุงวัดต้องขอขอบคุณท่านผู้ชม จัดหนักครับ